ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ Raycity ทุกคนนะครับ ผมมาบิงหาใบรถคุณปู่นะครับ ก็คือหารถคุณปู่ด้วย แล้วก็หาบัตร EXP 10% และ 30% นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากโหน่งนะครับ วันนี้ผมมีใบ thank you เนี่ยทั้งหมด 5 10 15 นะครับ 150 และ 160 167 ใบนะครับ เยอะกว่าครั้งก่อนนะครับ ไปดูคลิปแรกได้เลยนะครับ 100 กว่าใบนะครับ ได้บัตรมาใบเดียวมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เราจะมาดูว่า 160 กว่าใบเนี่ย มันได้บัตรรถคุณปู่หรือเปล่านะครับ หรือใบ XP 10% 30% หรือชุดแต่งอีกทั้งหมดกี่อย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปซื้อก่อนเลยครับ ไปซื้อใบบิงโกก่อนนะครับ ซื้อใบบิงโกมันตุนเลยครับ ไปแบบรวดเร็วนะครับ คลิปนี้ไม่มีตัดนะครับ บอกเลย เราจะแบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ยาวๆไปเลย ซื้อใบเลยให้ของเต็มให้ช่องเต็ม โอเค จากนั้นเรากดใช้ครับ ให้แบบใบบิงโกหลักเต็มสัก10ใบนะครับ สร้างโอเคสูงสุด10ใบ เราก็ซื้อไปเพิ่มนะครับ เราจะอยู่ข้างบนแบบยาวๆเป็นพระราชานะเพื่อนๆ เฮ้ย เราต้องเหลือไปด้วยนะครับ เหลือสักช่องหนึ่งนะ ไป จากนั้นขึ้นไปครับ ขึ้นให้สูงนะครับ เราจะได้ของแบบแพงๆนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แพงสุดคืออะไรนะครับ เราจะบิงไปเลยครับ บิงไปเลยไม่ต้องห่วง บิง โอ้โห ไปแล้วครับ กล่องแรกนะครับ ใบแรกไปแล้ว ไปแบบรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องกดสคริปต์อะไรทั้งนั้น ลุ้นพอนะครับ ลุ้นพอครับ ไม่ต้องกดสคริปต์ครับ จังหวะนี้ โอ้โห ยาวไปครับ <coughs> 30 ไม่มาเลยเพื่อนๆมันหายไปไหนนะ 30 นะ ได้ไหมครับ30โอ้โห ท่านผู้ชมยังไงกันเนี่ย หนึ่งย้ายที่ก่อนครับ โอเค ไกลๆครับเขาเรียกว่ามองการไกลนะเพื่อนๆใช่ไหมมองการไกล โอ้โหเศร้าบอกเลยจังหวะนี้โหน่งเศร้า จะไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยผมไม่หวังนะบัตรรถคุณปู่เนี่ยผมหวังไป 30% อย่างเดียว ได้ 10% แบบยาวๆไป ชุดแต่งอีกแล้ว 30% โอ้โห 10% ก็มาอีกแล้วเนาะให้มันได้อย่างนี้ครับ รับไปก่อนครับจังหวะนี้ ยังไม่ได้เลยครับคือไม่ได้เลยนะครับ มันจะเจ๊งหรือเปล่า นะครับกับเวลาที่เสียไป นะครับ ไปต่อ สงสัยต้องไปบินเมือง40แล้วมั้งอย่างเงี้ย30มาก็ชื่นใจแล้วครับ คือ30ไม่ได้เลยใช่ไหม660กว่าใบ มาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมันต้องมาติดๆกันบ้างแหละใช่ไหมเพื่อนๆ160กว่าใบ ขอสัก5ใบเนาะ โอ้โห งานหยาบแล้วเพื่อนๆมาแล้ว2ใบครับ2ใบแล้ว ไปยาวไปครับ ไม่ต้องเสียเวลาเพื่อนๆไม่ต้องกอนะครับ ใบ โอเครู้เรื่อง มุมนี้ไม่ชิน โอเคไปซื้ออีก ซื้อเก็บไว้แล้วกันนะครับ จะได้กี่ใบช่างมันนะครับซื้อเก็บไว้ เท่าไหร่แล้วอะ ไม่ได้นับ โอเคแค่นี้พอมั้งครับน่าจะพอนะ ข้างล่างมีแบบเผื่อได้ <sighs> เหนื่อยนะเหนื่อยใจ บิงทั้งหมด9ใบนะครับ น่าจะได้อีก ใบนี้ใบสุดท้ายแล้ว เอ้ยเอาเรื่อง ใบสุดท้ายจริงๆครับตอนนี้160กว่าใบจริงปะเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม ลาก่อน นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆ อย่างที่เห็นเลย160กว่าใบไม่ได้บัตรรถคุณปู่ด้วยนะครับได้ชุดแต่งมา7 30มา3ส่วน 10% 9 ใบนะครับ9ใบ บ๊ายบายเพื่อนๆ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับติดตามชมคลิปต่อไปครับว่าจะเป็นอะไรบ๊ายบาย โหเศร้าเลย